สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะ เลิกโรงเรียนมาพี่น้อง ไปโรงเรียน ไปโรงเรียน5 โมงแม่ก็ไปโรงเรียนหา ไปสวนเหี่ยวให้กัน บ่แซ่บขม กินหยังหั่น <laughs> กินหยังโกโก้ ขมนี่แม่บ่มักกินโกโก้มักกินน้ำส้มไปโรงเรียนมีการบ้านบ่ได้เรียนหนังสือบ่ เอาต้องเรียนแม่แม่ครูชื่อหยัง
ครูชื่อว่าครูตาล
อ๋อแม่ครูตาล
อืม
เอาโกโก้คือมีลูกชิ้น โกโก้ยัดใส่อะ
เนี่ย
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
อย่างมันบ่มีลูกชิ้น
เอาแม่กินถือลูกชิ้น โอ้ย